Welcome to Sexturday ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนอแน่นะคะ เรียกสั้นๆว่าโนก็ได้ค่ะ วันนี้โนอยากจะพูดถึงสิ่งที่เราชอบล้อกันในสังคมไทยนะคะ ว่าแบบจะต้องจูใหญ่เท่านั้นถึงจะเสวหรือว่าจะเสร็จ หรือว่าแม้แต่ผู้หญิงนะคะ ที่ชอบโดนล้อว่ามีอะไรกับผู้ชายบ่อยๆ หรือว่ามีอะไรกับฝรั่งแล้วจะทำให้จิ๋มหลวม การที่มีอะไรยัดเข้ามาในจิ๋มเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไซส์ของเราไปถาวรจริงๆเหรอคะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ คำโปรย Sexturday ไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้มี safe sex เพียงอย่างเดียว แต่อยากที่จะ normalize ให้การพูดเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดกันได้ เหมือนกับการที่เราคุยกันเรื่องอาหารที่ชอบ เพลงที่ใช่ ภาษาที่สนใจ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะคะ รู้ไหมคะว่าที่เราชอบพูดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งยาวยิ่งดีมันมาจากไหน ถ้าตามการคัดสรรของธรรมชาตินะคะ ผู้หญิงยุคหินเชื่อว่ายิ่งใหญ่ยิ่งยาวยิ่งดีต่อการสืบพันธุ์ค่ะ เพราะมันจะเข้าไปได้ลึกกว่า แล้วก็มีโอกาสตั้งท้องมากกว่า แต่ในยุคนี้เรามักจะติดภาพมาจากหนังโป๊ค่ะ เพราะว่าผู้กำกับอะเขาเลือกนักแสดงมาแล้วว่าต้องมี hidden talent ก็คือความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น big dick big boobs big booty or even squirt ค่ะ เพราะว่ามันทำให้ภาพบนหน้าจอดูดี เรียกลูกค้าได้มากกว่า แล้วมันดีต่อธุรกิจของเขาค่ะ พอความเชื่อผิดๆมันอยู่ในความคิดแล้วก็สมองของเรา ซึ่งสมองเนี่ยมันเป็นอวัยวะทางเพศที่ active ที่สุดค่ะ มันจะตอบสนองต่อสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็จินตนาการ ถ้าเราเชื่อว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดี เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ ว่าการที่มีอะไรกับคนจู่เล็กเนี่ยต้องไม่เสร็จแน่ๆเลย ทั้งๆที่เขาอาจจะเล้าโลมเก่ง รักเรามากแล้วก็เป็นคนดีก็ได้นะคะ เอาจริงๆแล้วสาวๆสนใจในสิ่งที่ผู้ชายทำให้กับเรามากกว่าขนาดของน้องชายค่ะ ถ้าสมมติคุณมีจู่ยาวสักสิบนิ้วนะคะ แต่คุณจูบได้แย่มากหรือว่าไม่ใส่ใจเวลาที่มี foreplay นะคะ ความยาวหรือว่าเส้นรอบวงอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ทำให้เรามีความสุขทางด้านจิตใจมากขึ้น แต่ถ้าหนุ่มๆคนไหนนะคะ สามารถทำให้เราเสียวจนนิ้วหงิกงอได้หรือว่าแฉะไม่ไหวแล้วเนี่ย โดยที่ไม่ต้องมีจู่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะโนขอเป็นอีกเสียงหนึ่งของสาวๆเลยค่ะว่า we don't care what size your penis is ประเด็นคือเซ็กส์ระหว่างคนสองคนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณมีอวัยวะที่ฟิตกันได้พอดีเซ็กส์มันคือ full body experience การสอดใส่มันไม่ใช่จุดประสงค์หลักค่ะ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบมีเซ็กส์แค่ท่าเดียว คนที่มีจู่เล็กกว่าเนี่ยทำได้ดีกว่าด้วยค่ะ เช่นท่า doggy อ่ะแล้วเราก็มี trick เล็กๆน้อยๆนะคะ มาบอกหนุ่มๆที่อยากจะเปลี่ยนมาท่านี้นะคะ คือก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะ ให้หยิบหมอนใหญ่ๆนะคะ มาใบหนึ่งค่ะ มาวางรอไว้เลยค่ะ เพื่อให้ผู้หญิงนะคะ ได้รองเวลานอนคว่ำลงไปนะคะ มันเป็นการแสดงความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทรงพลังมากๆ พอจิตใจเราดีแล้วอ่ะ มันจะทำให้สาวๆเปิดรับมากขึ้น เปียกมากขึ้น โดนจุดมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราไม่เมื่อยไม่จุกด้วย แล้วมันยังทำให้เกิด emotional connection ด้วยค่ะ คราวนี้จะเสร็จหรือว่าไม่เสร็จนะคะ ผู้หญิงอ่ะไม่ได้แคร์เลย เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเสร็จจากท่านี้อยู่แล้ว No penis is perfect ไม่มีจูอันไหนที่ perfect นะคะ Size มันอาจจะเป็นปัญหาของผู้ชายก็ได้ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่ามันใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปนะคะ แต่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะบางทีอาจจะไม่รู้วิธีที่จะใช้มันตามขนาดของมันต่างหาก หลายคนอาจจะคิดว่า big dick is the best แต่บางทีมันอาจจะทำให้สาวๆเจ็บได้ค่ะ ถ้าคุณใช้มันในท่าทางหรือว่าองศาที่ผิด คุณต้องรู้ how when and where ที่จะขยับแล้วก็ย้ายมันด้วย แล้วถ้าพูดถึงขนาดของน้องสาวล่ะคะ ช่องคลอดที่มันเล็กหรือว่าใหญ่เนี่ยมันสำคัญไหม ความกังวลส่วนใหญ่มาจากผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกค่ะ แล้วก็ความเชื่อผิดๆที่ว่าผู้หญิงที่มีเซ็กส์บ่อยๆเนี่ย อวัยวะเพศหรือว่าช่องคลอดเนี่ยจะต้องบานแล้วก็หลวมแล้ว ช่องคลอดหรือว่าวาไจน่าเนี่ยเป็นอวัยวะที่ยืดหยุ่นมากค่ะ มันสามารถหดตัวให้เล็กลงได้เพื่อที่จะใส่แทมปอนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขยายให้ใหญ่ได้เพื่อที่จะคลอดลูกได้เหมือนกัน เพราะว่าผนังของช่องคลอดนะคะ มันเหมือนกับผนังของช่องท้องค่ะ ที่สามารถยุบแล้วก็ขยายได้ตามอาหารที่เรากินเข้าไป เคยมีการวัดช่องคลอดของผู้หญิง หนึ่งร้อย คนค่ะ ที่ไม่เคยมีการท้องมาก่อนนะคะ ซึ่งมีขนาดช่องคลอดยาวปกติประมาณ สองจุดเจ็ดห้า นิ้วถึง สามจุดสองห้า นิ้วค่ะ แต่ถ้าสาวๆนะคะถูกกระตุ้นนะคะ ความยาวจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสองห้า นิ้วถึง สี่จุดเจ็ดห้า นิ้ว ไม่ว่าช่องคลอดจะยาวแค่ไหนนะคะ บริเวณที่เสียวที่สุดคือหนึ่งในสามของปลายช่องคลอดค่ะ หรือว่าปากทางเข้านั่นแหละ Can vaginas become too loose after too much sex? แล้วช่องคลอดสามารถหลวมมากหลังจากที่มีเซ็กส์มากเกินไปได้ไหม คำตอบก็คือช่องคลอดก็เหมือนจูนั่นแหละค่ะ มันสามารถที่จะกลับมาไซส์ปกติได้หลังจากที่ไม่ได้มีการกระตุ้น What about childbirth? Does it loosen the vagina? แล้วการคลอดลูกเนี่ยทำให้ช่องคลอดหลวมได้ไหม คำตอบก็คือไม่มีทางเลยค่ะ ช่องคลอดมันสามารถหดกลับเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่คลอดลูกไปแล้ว แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคุณหมอนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่ผู้หญิงจะรู้สึกว่าช่องคลอดมันนุ่มขึ้น หรือว่าเปิดกว้างมากขึ้น แต่เราสามารถแก้ไขมันได้ด้วยการเพิ่มกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่เรียกว่า Kegel exercise หรือว่าฝึกขมิบนั่นเอง แต่ถ้ารู้สึกว่าการขมิบเนี่ยเราฟังมาบ่อยแล้วอาจจะไม่ใช่แนวของเราเท่าไหร่นะคะ อาจจะลองทำ squat ค่ะ jumping jack นะคะ หรือว่าการกระโดดตบ การเดินให้เยอะขึ้น หรือว่าการนั่งให้ถูกสรีระมากขึ้น หรือแม้แต่อาจจะลองท่าพิลาทิสเหล่านี้ดูค่ะ ท่าแรกก็คือ Happy Baby นะคะ ส่วนท่าที่สองนะคะคือ Bent Leg Circles ค่ะ ก็ตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ คือให้งอขานะคะ แล้วก็หมุนขาให้เป็นวงกลมนะคะ ต่อมาคือท่า moving frog plank นะคะ ก็คือทำท่าเหมือนกบค่ะ แล้วก็ plank ตัวขึ้นมาแบบในวิดีโอนี้นะคะ ต่อมาก็คือ core bridging ค่ะ คือการยกก้นขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนการที่เราขมิบไปในตัว และสุดท้ายคือท่า bear plank ค่ะ ท่านี้นะคะถ่ายรูปออกมาสวยมาก แล้วเราก็ได้เกร็งหลาย ๆ ส่วนในร่างกายด้วยค่ะ ท่าพิลาทิสเหล่านี้นะคะ นอกจากเราจะได้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ เรายังได้ core body นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อก้นด้วยค่ะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องฝึกฝนด้วยเทคนิคที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ฟังร่างกายของตัวเองด้วยว่าไหวแค่ไหนสำหรับคนที่ไม่สามารถขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้เองนะคะ เขามีวิธีอื่นที่เป็นทางเลือกค่ะ ก็คือ electrostimulation นะคะ หรือการรักษาด้วยการกระตุ้นไฟฟ้า แล้วก็ Laser and Radio Frequency Treatment นะคะ คือการรักษาด้วยเลเซอร์แล้วก็คลื่นวิทยุค่ะ มันมีหลายเคสเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะต้องพบแพทย์เพราะว่ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตค่ะ แต่เรื่องความกังวลเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามาก แล้วเราจะแก้ไขมันยังไงดีล่ะคะ เคยมีความคิดไหมคะที่อยากจะทำศัลยกรรมน้องสาวที่รู้จักกันในชื่อว่า vaginoplasty หรือการผ่าตัดกระชับช่องคลอด และ labiaplasty หรือว่าการผ่าตัดตกแต่งแคมไหมคะ ซึ่งแคมของเราเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีเส้นประสาทเยอะมากๆเลยนะคะ แค่แตะโดนก็รู้สึกเสียวแล้ว หรือเราสามารถทำ Kegel exercise ทุกวันหลายๆชั่วโมงเลยได้ไหม ถ้าวิธีที่พูดมามันยากไปสำหรับเรา เราลองมาเปลี่ยน mindset บางอย่างกันดูไหมคะ เพราะเราอ่ะมักจะไม่พอใจในสิ่งที่เรามีค่ะ ซึ่งโนก็เป็นเหมือนกันนะ โนมีอวัยวะหนึ่งในร่างกายค่ะ ที่เคยนัดหมอไปผ่าตัดแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ผลอ่ะ มันเจ็บตัวฟรีนะคะ แล้วก็นอนร้องไห้อยู่หลายวันเลย สิ่งที่ทำให้โนก้าวข้ามช่วงเวลานั้นมาได้นะคะ คือโนยอมรับกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ว่ามันไม่ได้มีผลกับการใช้ชีวิต แต่ตอนนี้โนรู้สึกว่า being comfortable in your own skin is sexy การที่เราโอเคกับตัวเองแล้วก็การยอมรับมันนะคะ มันทำให้เราเซ็กซี่ขึ้นมาจาก inner ค่ะ แล้วคนอื่นก็จะสัมผัสได้ เพราะตั้งแต่มีแฟนหรือว่าคบใครมานะคะ ไม่เคยมีใครสนใจในข้อบกพร่องอันนั้นของเราเลยค่ะ มีแต่เราเองนะคะที่ไปชี้จุดในสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่นั่นแหละ เพราะคนอื่นอ่ะเขาสนใจแค่ inner และสิ่งที่เราส่งให้เขาเท่านั้นนะคะ No size is too big or too small ร่างกายของแต่ละคนมันแตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าสมมติว่าจูบไม่เป็น foreplay ไม่ได้ หรือว่า oral sex แบบไม่เต็มใจก็ไม่มีความหมายค่ะ เพราะ sex มันคือ full body experience not just your genital or orgasm ทุกคนสามารถมาแชร์ประสบการณ์พูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ทาง Instagram wow dot wet on wet dot official ค่ะ แล้วก็ let's have a Saturday sex talk.